ทักทายสบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สำหรับมื้อนี้น้องบัวพาสิเข้าให้ เข้าไปเสียหญ้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้เราก็ย่างไปยามกลับเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยเราจะมาทาย แม่กับน้องสาว เสียหญ้าให้เนาะ ตอนนี้เรากับ น้องชายก็กำลังไปย่างย่างไปหา ยามกลับนี่แหละ คนก็อย่าลืมมาเบิ่งเนาะ จักหน่อยจักสิมาหรือบ่น้องชายก็กำลังย่างเนาะ โอ้ นี่ทุกคน มันเอากินมันหมดแล้วเนาะ ยังเหลือแต่กับ แต่กับหันบาลัน เนาะนี่ มันเบิดแล้วมันกิน เดี๋ยวเราจะใส่มันใหม่ นี่ น้องชายก็กำลัง ลกมันเนาะ นี่ เอาจากอันหนึ่งก็พอ นี่ เจ้าเนาะ ประมาณ โอ้ย ผู้ พุ่นก็มันหมากเรียนไหมนะ เดี๋ยวเราจะตัดเอาเนาะ มาเฮ็ดอาหาร
มาเฮ็ด ลา
อืม ย่าง ย่างขึ้นนี่แหละ โย่ อ๋อนี่ ทุกคน หนูน้อยนะ นี่ หลังน้องทรายนะมันถึกนี่ ว้า งานสายเก็บมักเรียนไหมเออ เก็บเลยเอออยู่นี่นี่ อู้
เนาะ เอา
อ่า พอแล้วเมื่อ ไปต่อเนาะ พยายามกลับอีก เมื่อย
Nó bị tình tại ví dụ ra những có tịอะไรตัดนี่
ต่อ ไปปาก นี่โดยดอกบ่ เดี๋ยวไปกากา
อ๋อได้
นี่กาตอน
คนจะจับ
ประกาศที่อ่ะ
ที่ตัดดาว
นี่ก็ เลือกยังกอกอุดรานอย่างกะเวราเนี่ย
cho con vậy răn cả pa chê ta con cần pa chê nó bị đông ăn là cái bên lem
ลินจะมากันฟัน
nó phải bẹt rồi nó lem nó tọc chả chọc san chậu là cái tiệc cho hậu đây ờ cái lên
บ่
Kahapon. Đây, cho san bộ chèn bộ.
ยังแบบบ้าปากไก่ลูกค่ะ มื้อนี้แม่ไปช่วย เสียหญ้าให้นะ
เสียหญ้าให้ลูก
ถามตะกันลาวแล้วตัว
มื้อนี้แหละค่อยไปช่วยแล้วลูก ลูกบ่ทันแล้วเฮ็ด ไห้ เสียหญ้าคนเดียว ลูกเคยมันเจ็บ เจ็บตลอดเลย นี่เขาไปช่วย ลูกแล้วลูกบ่ทันเฮ็ด เสียหญ้า คนเฒ่าแล้วแม่ก็เฒ่า ไปเสียช่วยกันเด้อ ลูกเคยก็มันเจ็บ เจ็บตลอด บ่เสียหญ้าบ่เฮ็ดไห้บ่เฮ็ดอีหยังหยังแน่ เจ็บเลยเลย
นี่พี่น้องเอ้ย เฮาสิเฮ็ดอาหารเที่ยงมื้อนี้ก็คือ นี่ หมากเลียนไม้นี่แหละสิเฮ็ดลาบ บ่มีของกิน อันนี้ก็คือเมียไปเก็บกับลูก นี่ สิเฮ็ดต้มเส้น หน่อไม้สุกแล้วทุกคน เกี่ยมเฮ็ดลาบนี่แหละ เรียบร้อย หน่อไม้ทุกคนเลย มาต้มแล้วก็สิซอย นี่ เบิด
ทุกคนครับวันอิม เอ็ม Yeah.
Ilai yung ano ti kare bahadiw bawa ti uman bel mat do.
ได้เย่
Klam klam ti oi. Terus ya hak baba.
เราตำเกลือปนกันเพราะว่าเกลือเม็ดใหญ่ ตำเกลือมันพริก ปนกันเลย
ลาก่อย
ไปนะ Bara. Rape.
ซอยเครื่องหอม แมนหอมบัวหอมจีนอยู่นี่เบิด ผสมกัน
Kalau saya ต่อคนคนในกรรมการ
Yeah.
นี่หน่อไม้พี่น้องเอ้ย เราซอยไปเรียบร้อยมีแต่เราเกียมปรุง
โอ้ก็ดีหักบ่ เด้อนี่ก็
อันดับแรกก็คือเราสิ
นาสติ
ใส่มะพริกก่อนเพราะว่าเกลือ เอามะพริกลงไป มะพริกอยู่นี่เลยกับเกลือเราปน ใส่ผงชูรส ใส่ข้าวคั่ว ใส่นี่เลยปนกัน จะมาขลุ่นบาทเดียว โอ้ มันแคน เทน้ำหน่อยหนึ่ง แคนเข้ากัน พอกินอยู่ได้ทุกคนเลย หอมอยู่ แต่ว่ามันขม เฮาก็บ่เคยกิน น่าจะแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ อยากหอมแหน่
อยู่บาบนะ
แซ่บอยู่บ่ บ่ขมติ
พอดี
เฮากินบ่ได้ เพราะว่าเฮาใส่มักพริก เฮ็ดแล้วแล้วก็เฮาเหยาะ ให้น้องนุ่งกินนำกัน มามาพี่น้องมา กินลาบ อ่าหน่อไม้อ่า มักเล่นไม้นี่แหละ เฮานี่กินบ่ได้ใส่มักพริก กินแต่ข้าว ช่วงไปเก็บก็คือเมียกับลูก เฮาบ่สบายวินหัววินตาพี่น้องเอ้ย
เนี่ยไอ้คอม
เดี๋ยวหยาบยังดึก คม เอากินบ่ได้มันมันเผ็ด